ด่วนแจ้งประชาชนทุกคนทั่วประเทศห้ามทำสิ่งนี้เด็ดขาดนะคะใครฝ่าฝืนมีโทษหนักคุก3ปีปรับ1ล้านบาทใครไม่อยากโดนรีบฟังข่าวนี้ด่วนๆเลยค่ะ สวัสดีค่ะพบกับช่องสาระ108อีกเช่นเคยนะคะ วันนี้ทางช่องของเราก็มีข้อมูลข่าวสารที่สำคัญมากๆเลยนะคะนำมาประชาสัมพันธ์แจ้งพี่น้องประชาชนให้ได้รับทราบอย่างทั่วถึงกันค่ะ ก็คือล่าสุดนะคะทางเพจไทยคู่ฟ้าซึ่งเป็นเพจ Facebook ของรัฐบาลเขาได้ออกมาประกาศแจ้งเตือนประชาชนคนไทยทุกๆคนทั่วประเทศนะคะว่าอย่ายอมเป็นนอมินีใครฝ่าฝืนมีโทษปรับสูงสุด1ล้านบาท และมีความผิดฐานฟอกเงินโดนยึดทรัพย์ทั้งผู้ถือหุ้นไทยและต่างชาติอีกด้วยค่ะ ซึ่งตอนนี้นะคะทางรัฐบาลเขากำลังเดินหน้าปราบปรามบริษัทที่มีต่างชาติถือหุ้นที่ประกอบธุรกิจต้องห้ามหรือมีพฤติกรรมใช้คนไทยถือหุ้นแทนหรือที่เรียกว่านอมินีนะคะเพื่อเป็นการเลี่ยงกฎหมายนะคะโดยตั้งแต่กันยายน 67 ถึงพฤษภาคม 68 ทางตำรวจได้มีการจับกุมและดำเนินคดีไปแล้วกว่า 861 ราย ทุนจดทะเบียนรวม 15,296.60 ล้านบาททางรัฐบาลเขามีความห่วงใยพี่น้องประชาชนจึงได้ออกประกาศแจ้งเตือนประชาชนคนไทยที่นิยมให้ชาวต่างชาติเอาชื่อไปใช้ในการประกอบธุรกิจระวังมีความผิดฐานฟอกเงินและโดนยึดทรัพย์นะคะ สำหรับคนไทยที่ให้ความช่วยเหลือสนับสนุนหรือถือหุ้นแทนเพื่อให้คนต่างด้าวสามารถประกอบธุรกิจในไทยได้โดยหลีกเลี่ยงหรือฝ่าฝืนกฎหมายจะมีโทษจำคุกไม่เกิน3ปีปรับตั้งแต่ 100,000 ถึง 1 ล้านบาทหรือทั้งจำทั้งปรับและศาลจะสั่งให้ยกเลิกการถือหุ้นนั้นโดยมีโทษปรับวันละ 10,000 ถึง 50,000 บาทจนกว่าจะเลิกฝ่าฝืนกฎหมายค่ะนอกจากนี้แล้วนะคะทางกระทรวงพาณิชย์ยังได้เสนอปปง.ให้การกระทำความผิดตามพรบการประกอบอาชีพของคนต่างด้าวเป็นความผิดกฎหมายฟอกเงินด้วยนะคะซึ่งจะทำให้สามารถยึดทรัพย์อายัดทรัพย์สินของบริษัทและของผู้ถือหุ้นทั้งชาวต่างชาติและคนไทยได้อีกด้วยค่ะสำหรับพี่ป้าน้าอาทางบ้านที่กำลังติดตามรับชมข่าวสารอยู่ในตอนนี้นะคะฟังข่าวนี้จบแล้วก็อย่าลืมไปแชร์บอกต่อตักเตือนคนในครอบครัวหรือว่าเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ได้รับทราบข่าวนี้อย่างทั่วถึงกันด้วยนะคะเพราะว่าบางคนอาจจะยังไม่รู้และคิดว่าการเป็นนอมินีไม่ใช่เรื่องใหญ่นะคะจึงทำให้ยอมเป็นนอมินีเพื่อแลกกับค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆแอดมินจะบอกว่าถ้าคุณคิดแบบนั้นคุณคิดผิดมหันต์เลยค่ะเพราะการเป็นนอมินีถือว่ามีความผิดตามกฎหมายมีโทษหนักพอสมควรเลยนะคะคุก3ปีปรับสูงสุด1ล้านบาทเลยทีเดียวค่ะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะอะไรที่มันเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางเราก็อย่าได้ไปทำเลยนะคะได้ค่าตอบแทนเล็กๆน้อยๆแต่ถ้าหากโดนจับจะมีโทษทั้งจำทั้งปรับมากสุดถึง1ล้านบาทเลยนะคะนอกจากโทษจำโทษปรับแล้วยังโดนข้อหาฟอกเงินโดนยึดทรัพย์อีกด้วยค่ะ ในเมื่อเรารู้แล้วว่าอะไรที่ทำแล้วเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางทำแล้วมีความผิด แถมได้ไม่คุ้มเสียอีก ก็อย่าไปยุ่งเลยนะคะ เพื่อความปลอดภัยและเพื่ออนาคตของตัวคุณเองค่ะ ด้วยความปรารถนาดีจากแอดมินช่องสาระ108ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบการนำเสนอข่าวสารเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ สุดท้ายนี้ ฝากท่านผู้ชมช่วยกดแชร์คลิปข่าวสารนี้ออกไปให้เยอะๆด้วยนะคะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนพี่น้องประชาชนทั่วประเทศให้ได้รับชม และรับทราบข้อมูลข่าวสารนี้อย่างทั่วถึงกันค่ะ ขอบคุณค่ะ